ครัวแม่มด Tanoy เปิดเตาแล้วค่ะ
วันนี้จะพาทำเมนูกระเจี๊ยบผัดไข่คลีน
สูตรแม่มดผัดยังไงไม่ให้เมือก
และไข่เคลือบกระเจี๊ยบรสชาติกลมกล่อมกินคลีนแบบไม่เบื่อ
พร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันเลย
ขั้นตอนแรกอีแม่ก็จะนำกระเจี๊ยบมาล้างด้วยแป้งมัน
ถูๆๆให้ขนอ่อนของกระเจี๊ยบออก
แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาด2 รอบ
แล้วเราก็มาหั่นกระเจี๊ยบค่ะ เราจะหั่นกระเจี๊ยบเป็นแว่นแบบนี้นะ
แต่ถ้าใครอยากหั่นเป็นเฉียงๆจากนั้นอีแม่ก็จะตอกไข่ใส่ภาชนะ
เอาที่ตามสะดวกเลยค่ะ วันนี้อีแม่ใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 5 ฟองค่ะ
เมื่อตอกไข่ใส่แล้วเราก็จะปรุงรสด้วย
ซีอิ๊วขาวโซเดียมต่ำ น้ำปลาโซเดียมต่ำ
น้ำตาลหล่อห้างกล้วย
แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันให้ส่วนผสมเข้ากันดี
จากนั้นใส่กระเจี๊ยบที่เราหั่นไว้ลงไป
แล้วก็คนให้ไข่กับกระเจี๊ยบเข้ากันดี
มาถึงขั้นตอนผัดแล้วค่ะ เราจะตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะคะ
นำกระเทียมสับลงไปผัดจนหอม จากนั้นนำกระเจี๊ยบและไข่ลงไปผัด
ใช้ไฟกลางค่อนแรงในการผัดนะคะ
ตอนที่นำไข่และกระเจี๊ยบลงไปผัด รอให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะ แล้วค่อยผัด ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าไข่จะแห้งนะคะ
เมื่อทั้งสองอย่างสุกแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ไข่ผัดกระเจี๊ยบสูตรคลีน
ได้รู้
เทคนิคการผัดกระเจี๊ยบไม่ให้เมือก
และไข่เคลือบกระเจี๊ยบน่ากินแบบนี้
อย่าลืมไปทำตามกันดูนะคะ กินคลีนก็อร่อยได้ กินได้แบบไม่รู้สึกผิด ช่องนี้ไม่ใช่แค่คลิปทำอาหารคือไอเดียเมนูคลีนสำหรับทุกวัน
แต่ ไม่ต้องคิดเองไม่ต้องอดเอง
ติดตามครัวแม่มด Tanoy ไว้เลยค่ะ
มีเมนูใหม่ทุกวันแน่นอน
แล้วเจอกันคลิปหน้า Have a nice day ค่ะ บ๊ายบาย